แดดออกตอนบ่าย 2นะคะเพื่อนๆ ป้าก็จะเตรียมไปเก็บเห็ดแล้ว ใส่แว่นตาแค่ให้ดูเท่ค่ะไม่ได้เอาไปค่ะ ไปค่ะเพื่อนเดี๋ยวเราไปเก็บกระเทียมป่ากันนะคะ ก็คือ มันหนาวเนาะเราก็เตรียมเต็มที่เลย ผ้าพันคอหมวกถุงมือ อย่าให้ขาดนะคะ แล้วก็ถุงแล้วก็มีด เอาไปตัดกระเทียม เดี๋ยวเราไปกันเลยนะกระบวนการแล้วจ้ะ
เริ่มค่ะ
กระบวนการทำลายป่า เอา
พอนี่แล้วมัน โอ้ยมันต้นมันใหญ่เหลือเกินนั่นเนี่ย
เขาจะเอาไปดอง
เนอะ
จัดการ
อืม โอ้สวยแท้นั่นเนี่ย
เห็นไหมไม่เชื่อสลัดดินออกให้น้อง เพื่อนเพื่อน ดูฝั่งนู้น ซูมไปดู
นี่จะใส่บูทมานะรองเท้าบูทที่มี
ใส่มาอยู่แต่ไม่ข้ามหรอกเพราะว่าน่าจะเป็นโคลน แก๊งนี้แก๊งทำลายป่า เดี๋ยว อีกหน่อยผัวก็ไล่ออกจากบ้านกินแต่กระเทียม
พอดีเลยเนาะ ม้ามันขี่อยู่
นะ
ไอ้บุก
ไม่เอาหรอกครับ ดูบรรยากาศ ข้างคลองนะคะ วันนี้เจ๊เขาชอบตัดให้เขาตัดไปเลย ตัดแล้วก็วางงามๆให้หนูด้วยเวลาล้างมันล้างได้มันล้าง ง่ายดี
สอนมันทางนู้นมุดไปเลยนะ
ทำไมไม่ไปตัดกอที่มันใหญ่ๆ ฮะ
ไม่โกรธเดี๋ยวมันต้นมันใหญ่มันอวบมัน เห็นไหม
วางเรียงๆด้วย นู่นน่ะ
โน่นเออมันก่อใหญ่ๆ
นู่นน่ะกอนู่นน่ะ
ปแก้วข้ามไปเลย โอ้
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดนะเพื่อนๆดู
สวย
ต้นเล็กๆเนี่ยเต็ม เอาไม้หมดก่อนนั่นน่ะ จะโดนไล่ออกจากรถบัสไหมเนาะพวกเนี้ย นั่นแหละถึง
กระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ย
นี่แหละถึงจะรอให้ พัดมาส่งเค้กแล้วก็จะไปกับเขาไง
เออ
แต่ว่าฝากมันไปเลยก็ได้เนาะถ้าว่ามันมาไปเร็ว ถ้าต้นมันจะ
เอาอีกไหม
เอา อันนี้จะเก็บไปดองนะคะ ไม่ต้องตัดลึก อย่างนั้นโอ้ยงามๆนะคะอวบๆตัดไปให้หมด ตัดไปนั่นละ คนชอบตัด บรรยากาศนะจ๊ะ ชุด ฮะ อะไร ไม่ถ้ามันเขียวแบบนั้นมันแก่
นั่นนั่น
เดี๋ยวนะ
กลุ่มนั่นน่ะกลุ่มนั่น
เห็นไหมเนี่ยกลุ่มที่เราตัดเนี่ย มัน เห็นไหมพอเราตัดออกไปแล้วมันก็งอกขึ้นมาใหม่
ไม่ยังใช่
เนี่ยเห็นไหมไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดนะคะ ยิ่งตัดมันยิ่งงอก ใครอยากได้เม็ดสะกิดมาเด้อเดี๋ยวเก็บ ส่งไปให้ พอแล้วพี่แสงก็เอายาวๆ เซียน พนักงานตัดต้นไม้
ไหน
เนี่ยกอเนี้ย กอนี้น่าจะเหนียวดี กอนี้น่าจะเหนียวดี
เออ
เอาระวังนะจ๊ะ จะได้ท่าเด็ดอีก งาม งาม
ไม่จะแก้ฝั่งนู้นเหรอ
เอาให้หมดป่านั้นอะ <laughs> เอาให้หมดป่านั้นอะ
ต้นใหญ่ๆ
การ
ต้นที่มันอยู่ต้นแบบ ไม่มีแต่ต้นมันจะใหญ่กว่า
ป้าก็อยากเข้ากล้องเหมือนกัน
มาเยอะแยะ ตัวอันตราย
สงสัยจะได้เลือกต้นยาวๆให้กินอีก สั้นๆเอาไว้กินเอง
อันนี้ทางนั้นก็
แกชอบกินดองไง
มันเหม็น
แกชอบกิน คนชอบของเหม็น นี่นะจ๊ะ งามงาม
ไอ้นั่นก็กินยาไอ้ยาน่ะ
ใช่
ไอ้ยาเพื่อนเดียวกัน
เราไปเอาตรงที่ยาวๆตรงนู้นเถอะปะ แต่ตรงนี้อ่อนมากเลยนะ ไปผัดให้สตีฟกินสตีฟจะติดใจเชื่อเลย ไปเก็บมาอีก โอ้ยตรงงามๆมีก็ไม่เก็บ
เออตัวงามอยู่ได้นี่
ไปเก็บในป่า
มันต้นใหญ่ๆขนาด
เราไปเก็บในป่านู่นจะไปคนเดินไม่เยอะ เบื่อสายตาฝรั่ง
แล้วตอนนี้เป็นอะไรเนี่ย โอ้มันขึ้นมา
ดอก ต่อนะคะ
ข้างล่างมันถืออาวุธ กลุ่มนี้นะมันขึ้นแน่เลย
นางสะออน ต้นมันเล็กอะพี่แสงเล็กๆอะ
เออ
ฝอยแค่ละ ทิ้งไว้
นะ
มันฝอย ล้างก็หายหมดเลยน่ะ
เสียดาย
เอาต้นอวบๆอ่ะไหนใบใหญ่ๆอวบๆเนี่ยต้นพวกเนี้ยมันอวบเห็นไหม เนี่ย มาต้นนี้หน่อย
ไม่อยากทิ้งของก็เก็บ
เนี่ย
เออนั่นแหละต้นใหญ่เลย
นั่นแหละ ไม่น่าเชื่อว่าแดดจะออกเนาะ เพราะว่า ตอนที่เตรียมตัวน่ะ ไม่มีแดด
อืม
อากาศเย็น
ใส่แบบ 3-4 ชั้นนะพี่จนตรงนี้เดินยังแบบเป็นหมัดเลยนะ
ตอนเตรียมตัวไม่มีแดดนะคะ พอออกมาแล้ว
วันที่ไปเดินจะถึง <laughs> พักเดินอย่างนี้
มัน มีแดดอ่ะมันอัศจรรย์
ได้เฮียแหละ
มันน่าอัศจรรย์มาก
ใส่สามชั้นแล้วไม่พอวิ่งไปใส่ jumper นี่อีกใส่ที่ใส่คออีกสตีฟบอกเธอจะไปไหนมึงเดินอย่างนี้เลยเมื่อเช้า ขึ้นโทรศัพท์กับเธอแก แล้วก็หนาวเลยบ้านเปิดข้างหน้าข้างหลังนะเขามาทำบ้านไง แล้วก็อยากให้มันแข็งไงแล้วทำไงขึ้นไปห่มผ้าข้างบนเลยสิ โอ้แต่ขึ้นไป มันไม่ได้หนาวใช่จริงๆหนาวตาย
คือ ไอ้ไม้เซลฟี่ใหม่นี่ยังไม่สนิทกับมันเลยนะเนี่ย ยังไม่สนิทกับมันยังไม่คุ้นเคย
เบเล่กลัวอะไรนะ
บรรยากาศ ตรงที่เราเก็บกระเทียมนะคะเพื่อน นี่ป่ากระเทียมทั้งนั้น ป่ากระเทียมทั้งนั้นเลย อ้วน
ไม่
หมูอ้วนหมูอ้วน
ปีนู้นนะพวกเราข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้แก้ว
มันตรงนั้นไงตรงที่ว่าดินเราจะกระโดดรอบก่อนน่ะ
นู่นไงนู่น
หมูอ้วนหมูอ้วนไปเลย ฮัลโหล
เจสซี่เขาร้องตาม
ฮัลโหล ฮัลโหลหอบแล้ว หอบซะแล้ว แม่ใส่อะไรให้หนูหนูร้อนน่ะ
ร้อนที่ไหนหนาวจะตาย
<laughs> แม่ใส่อะไรให้หนูนะหนูร้อน
วันนั้นที่มันหนาวไม่ใส่ไอ้นั่นนี่ไม่ค่อยหนาวใส่
ก็เมื่อเช้าหนาว
ไปข้ามไปข้ามไปข้ามไป ไม่ล้มหรอก ตรงนั้นมันข้ามไปไม่ได้นั่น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 ตอนู้น นู่นตอนู้นโอ้นั่นนั่นน่ะ เห็นก้อนตรงนั้น พี่สาอุ้มไปเลยปะ เดี๋ยวเราจะข้ามนะคะ รอดูนะคะว่าใครจะล้ม ใส่บูทมาเนี่ย
ทำไม
รอดู ใส่บูทมาเด้ ไม่เท่าไหร่
ฝั่งนู้นไม่มีข้ามเหรอ
ฮะ
ฝั่งนู้นเลย
ไม่ไอ้ฝั่งนู้นมันกว้าง
เนี่ยเอาฝั่งนู้นแก้วมันเป็นต้นเฉยๆนะ
ตัวนี้มันแก่พี่แสง
โอ้ยไอ้ลูกพุ่มใหญ่
โอ้โหก่อนนี้ได้ไหม
ก็นั่นแหละที่บอก
ใบยังห่ออยู่เลย นี่โอ้ โอ้โอ้โอ้ ความเห็นแก่ตัวของคนนั่นเนี่ย คือขุดดินแล้วก็โยนใส่ตรงนี้ มัดเลยป่ากระเทียมข่อย ปีที่แล้วเก็บกันตรงนี้
อันนี้เนี่ย คุ้มเลย มันจะต้นใหญ่
มันต้นมันแก่ไหมพี่แสงดูอะ
เฮ้ยมันแก่แล้วก็
เพราะมันอยู่กับหัวเก่ามันอะเห็นไหม
แค่เอาเนี่ยออกนะ เนี่ยต้นมันใหญ่
ตัดไป ไม่ได้ตัดเอาแค่ตรงนี้เลยจะได้ไม่ต้องข้ามไปฝั่งบ้านในนุช จะได้ไปพักเป็ดกัน
โอ้เยอะแยะ
จะว่าโม้ ไม่ได้โม้ มันเยอะจริงๆ
จะล้มแล้ว
อันนี้ไม่ได้โม้นะจ๊ะ พี่แสงตัดเอาต้นใหญ่ๆไปเดี๋ยวหนูจะ ให้พี่แสงตัดก่อนแล้วหนูจะตัดเอาต้นเล็กๆ
นั่นเนี่ย เอาถุงนี่นะต้นมันสวยดิ
อันนี้มันพอดองพอดีไง
อืม
ถ้าไปผัดมันก็เหนียวติดฟัน แต่ชอบดอกที่ว่ากำลังห่อๆเนี่ยนะมันกำลังผัด เหลือไว้ให้หนูกินดอกมั่งนะ
เอาหน่อยอันนั้นไหม
นั่นแหละตัดมาตัดมาเลยตัดไล่มาเลย
ว่าใหญ่มันแก่เลยพี่ก็ไม่เอาเลย
ต้นใหญ่นะ อย่างงาม อย่างงามนะคะเพื่อนๆโอ้ย
เอานี้มันอ่อนๆแค่นี้
เดี๋ยวจะตัดเอาใบไปให้พี่นิด ดองนะจ๊ะเราก็จะเอาโคนไปผัด
เอาดองไม่ใช่ก็เอาทั้งโคนมันเหรอ
หนูรู้แล้ว ฮะ
ดองไม่ใช่ก็เอาทั้งหมดเหรอ
ดองก็เอาหมดเลยแต่ว่าเวลาผัดโคนมันอร่อย มารอบก่อนหนูก็เอาแต่โคนหนูเอาใบต้นนี้ออก เก็บไปตัดมาเรื่อยๆยังไม่พอ อันนี้ก็ให้นาน
มันพอเลย
นี่ตัดเลยเหรอ
เออตัดแล้ว แสงก็เอาด้วยใช่ไหมกินเอาเยอะเลยแค่ตามมือ กินเครื่องเอตามตัว เอาไปเยอะยังไม่กินอีก กินก็ลำบาก ไปทำงานโดนคนใด
แล้วที่ไม่หยุดด้วยเหรอ
หยุด
พอแล้วมั้งนะ
ตัดแค่ตรงนี้ก็ไม่ต้องข้ามไปฝั่งนู้น
ต้องข้ามหรอกเดี๋ยวเราเดินไปพักปิดเลยแสงจะตัดเหรอ จะเอาอีกเหรอ
โอ้ไม่เอาเยอะหรอก
พอแล้วทั้งนั้น
กินไม่หมด ก็จะเห็นเนาะเอานี่ดีกว่าก็มาเอามีด โอ้ย เดี๋ยวไปล้างแช่ไว้5 นาที มามามา
เอามามีดมาหนูยังไม่เสร็จ
มีดยังอยู่เลย แสง
นะ
แก้วมองนี่
ถ่ายวิดีโอเหรอ
วิดีโอที่ไหน
ตรงนี้ก็ข้ามได้เหมือน
ทำที่เดิมเลย
ตีปลาไปให้แล้วมัน ที่อย่าง ที่จะอะไร
พอละโอ้ย
ยามันของเอเลย มันขึ้นมา20 โล
ดูเพื่อนๆดูฝั่งนี้
ตอนกระโดด
เยอะมาก โอ้ก็นี่ไงน้ำแห้งแล้วเนี่ย เอ้ยขาสั้นด้วย
ดีดีเดี๋ยวหล่นของเขาอีก
ไป
ขออีกให้เห็นหน้าให้ มาทางนี้แสง
พี่แสงขึ้นไปข้างบน
เออขึ้นข้างบน
เดี๋ยวจะพากันล้มเลยนะ
ให้เห็นหน้าเออ
เอานะ หนึ่งสอง ขาสั้น
แสงเรากระโดดไปสิ
ไม่หรอกมันติดเสื้อมันยาว ตัวนี้ก็เปลื้องผ้าแล้วนะจ๊ะ
ถอดแล้วนะ
แก้ผ้าแล้วนะ
ไป
ไปพี่แสง
เอาแก้พรุ่งนี้ไปทำงานกี่โมงเลย
ก็เข้า4 โมง
4 โมงเช้า
4 โมงเย็น
อ๋อ
ให้ไปกี่โมง
ก็ว่าจะรอไปพร้อมนั่นแหละ พามาส่งเค้ก
เออนั่นแหละให้มัน
จะได้เอากระเทียมไปไม่ต้องโดนด่าไงขึ้นรถบัสแต่เขามองหน้า เยอะ อร่อยนะกินเลย กินแล้วเข้ากระเป๋าให้สักตัวสิ <laughs>
น่า
เออ
กินให้เลยนะ
มันไม่ชอบหรือเปล่า เหรอ เอาตรงไหนดีวะ
แก้วทางนู้นมีแค่
ไป มา แสงรถเข็น ทรอลลี่ เอาไปเข็นฟืน <laughs> นู่นเอาไปเข็นฟืน
ของอัสดาเนาะ
ไม่ใช่เขาเอามาพอเราจับปุ๊บโดนตำรวจไล่พอดี <laughs> ฝนจะตกกันนะจ๊ะ
นี่โรยไอ้นี่ด้วย แก้ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ถ้าได้แบบนี้ที่บ้านเนาะ
เลี้ยงเป็ด
อ๋อมันมาอีกแล้วกลุ่มหนึ่ง ไปไกลๆถนนหน่อยปะ เดี๋ยวเขาจะด่า มาทางนี้ เฮ้ยทางนี้ แสงกำคอ กำคอตัวนั้นอ้วนก็อ้วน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  เออกำคอ <laughs> เอายังไม่หมดเหรอ มีมาอีก โอ้มีแต่ตัวอ้วนเลย เอาพี่แสงหวานดิ โอ้ยเหยียบ sorry อ๋ออยาก แย่กัน นี่อ่ะนี่
สีเครื่องมันดูแล้ว
จะเอาอะไรจ๊ะ ไม่กลัวคนเลยนะเนี่ย
บ้านเขาจอดใส่ปุ๋ยเลย อันนี้ว่าที่เขาทำไอ้โรส
<laughs> ใช่ตัวนี้หรือเปล่าที่เขาทำ
ฮะ โรสติน่าน่ะโรสติน่า
เขาทำไม่นั่นเขาเรียกไงแกงเผ็ดเป็ดย่างใช่ตัวนี้ไหม <laughs>
นะฮะ เออ ใช่ไหม
คิดเมนูไว้นะจ๊ะเพื่อนๆ จะเมนูไหนดีวันนี้ ไปละ จะเอาเมนูไหนดี จะเอาเมนูไหนดี
เออเนาะ ไอตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลย
<laughs> แกงเผ็ดเป็ดย่างนั่นน่ะเห็นไหมตัวนั้นน่ะคออ้วนน่ะ ฮะ
ฝนตกแล้ว
ไปเราเดินกลับบ้าน
อืม นี่ ไปหาซักผ้าแล้วสักรอบนึง
ลาบเป็ดแล้วก็แกงเผ็ดเป็ดย่างนะจ๊ะเพื่อนๆ น้ำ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  ไปกลับบ้านกัน กลับบ้านกันจ้าเพื่อนๆ ฝนตกละ ฝนมาแล้ว ออกมาวันละ ชั่วโมงได้มั้งเนาะเราออกเนาะ
มากินส้มตำปลาแก้ว
ฮะที่ไหน ไป
นั่น
ตำบ้านไผ่
ตัว
เอาไอ้กระเทียมไปไว้บ้านหนูแล้วก็แบ่ง ไปกินส้มตำต่อ กินส้มตำต่อ
กินกับตำถั่ว